อ่ะโอเคนะคะ ตอนนี้เรามาดูเนื้อหาของเรากันค่ะ เนื้อหาของเรามาถึงเรื่องของการสร้างตารางหาค่าความจริงนะคะ ตารางการหาค่าความจริงเนี่ยนักเรียน มันก็คือการสร้างตารางเข้ามาถูกต้องไหมโดยใช้ตัวเชื่อมเหมือนเดิมก็คือเป็นตัวเชื่อมและหรือถ้าแล้วก็ต่อเมื่อและนิเสธใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะมาสร้างตารางยังไง เราจะมีสูตรในการสร้างตารางอยู่นะคะ สูตรว่าเราจะรู้ได้ไงว่าตารางของเรานั้นมีกี่ทั้งหมดกี่บรรทัดใช่ไหม เราก็ต้องมีสูตรของเราก็คือสูตรของเราจะได้ว่า 2 ยกกำลังตัวแปรนะคะ ตัวแปรจะได้จำนวนบรรทัดหรือจำนวนแถวนั่นเองนะคะ ในการหาค่าความจริงนะ ทีนี้ปกติเราจะเจอตัวแปรที่เจอบ่อยๆก็คือเป็นตัวแปร p กับตัวแปร q ใช่ไหม p กับ q 2 ตัวที่เจอบ่อยๆนะคะตัวอย่างเช่นตารางข้างบนอย่างนี้ ถ้าเจอ p กับ q นะคะ กรณีที่เราจะได้ค่าความจริงเนี่ย เราจะได้ค่าความจริงออกมาทั้งหมด6เอ้ยไม่6ทั้งหมด 4 กรณีนะคะ 4 กรณีเกิดจากอะไรนะคะ2ยกกำลังตัวแปรตัวแปรของเรามี 2 ตัวคือ p กับ q นั้นกลายเป็น 2กำลัง2ได้เท่ากับ 4 ออกมาเป็น 4 กรณีนะคะ ทีนี้นักเรียนสังเกตดูนะ ตารางตรงนี้นะ เวลาเขาแบ่งกรณีของ p กับ q ใช่ปะเห็น p ไหม p นะคะ p จะเป็นการแบ่งแบบไหนเอ่ย ค่าความจริงเราจะมีแค่ 2 แบบใช่ไหมคะ จะมีจริงกับมีเท็จ P เขาจะทำการแบ่งอย่างละครึ่งก่อน ครึ่งครึ่งจริงจริงครึ่งหนึ่งเท็จเท็จครึ่งหนึ่งอย่างละ2ใช่ไหมคะ ทีนี้ถัดมาจาก P เป็นเรียงไป Q Q ก็จะทำการแบ่งครึ่งหนึ่งของ P อีกทีหนึ่ง P มันแบ่งทีละ2 2ใช่ไหม Q ก็จะกลายเป็น 1 1 1 1 สลับกันไปจริงเท็จจริงเท็จสลับกันไปนะคะ อันนี้คือการแบ่งเนาะ แล้วนั้นก็ไปหาว่า จากนั้นก็มาหาว่าโจทย์เขาถามหาอะไรนะคะ ถ้าถามหา P และ Q ก็หาค่าความจริง P และ Q มาดังตารางตรงนี้ใช่ไหมอ่ะทีนี้อันนี้เราพูดถึงกรณีของตัวแปรนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอื่นบ้าง ตัวอื่นที่มันเป็น 3 ตัวแปร 4 ตัวแปรนะคะ ถ้าเป็น 3 ตัวแปรนะคะ P Q R S นะคะ เอ้ย P Q R ยังไม่ถึง S เนาะ P Q R มีทั้งหมด 3 ตัวแปรนะคะ 3 ตัวแปรเราจะเริ่มจาก P เป็นตัวแรกก็คือเรียงปกติเลย เรียงตามตัวอักษรภาษาอังกฤษ P ขึ้นมาก่อนเนาะ P กรณีก็ถูกแบ่ง สูตรของมันในการหามันคือ 2กำลัง3เพราะตัวแปรมี 3 ตัวเนาะเท่ากับ 8 แถว แปลว่าเรามีทั้งหมด 8 แถวหรือ 8 กรณีคำตอบใช่ไหมคะจากนั้นทำการแบ่งไง แบ่ง P ก่อน P ก็จับ 8 ไปหาร 2 ใช่ไหม หาร 2 มาแปลว่าแบ่งจริงออกเป็นทั้งหมด 4 ตัวก่อน จริง 4 ตัว แล้วตามด้วยเท็จอีก 4 ตัว นะคะอ่ะต่อมา Q ไปแบ่งครึ่งหนึ่งอีกทีหนึ่งนะคะแบ่งครึ่งหนึ่งอีกทีหนึ่งของ P P มันแบ่ง 4 4 เนาะครึ่งหนึ่งของ 4 4 ก็คือเป็น 2 2 นะคะดังนั้นเราจะได้ว่า Q จะถูกแบ่งเป็นจริงจริงเท็จเท็จจริงจริงแล้วก็เท็จเท็จ นะคะอ่ะต่อมา R ก็จะไปแบ่งครึ่งหนึ่งของ Q อีกทีหนึ่งนะคะแบ่งครึ่งอีกทีหนึ่ง Q มันแบ่งเป็น2 2 ใช่ไหม R ก็จะแบ่งเป็น 1 1 แบบนี้ จริงเท็จจริงเท็จสลับกันไปแบบนี้นะคะอ่ะอีกสักนิดหนึ่งเหมือนกันค่ะถ้าเป็นในกรณี4ตัวแปร4ตัวแปรของเรามีอะไรบ้างว้าวเห็นไหม P Q R S 4ตัวแปรสูตรของมันคือ2กำลัง4 2กำลัง4เท่ากับ16แปลว่าค่าความจริงหรือแถวจำนวนแถวของเราทั้งหมด16แถวนะคะก็เขียนยาวเรียงลงมาเลยเนาะ16แถวนะคะ ทีนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยP ใช่ไหม P เนี่ย ก็แบ่งเหมือนเดิม16หาร2ออกมาเป็น8 8ใช่ไหมแบ่งเป็น8 8อย่างนี้นะคะ8 8เนาะอ่ะต่อมานะคะ โอเคต่อมานะคะ Q ก็จะกลายเป็นอะไรก็จะกลายเป็นจริงจริงแบ่ง4 4แบบนี้ใช่ไหมแบ่ง4 4 4 4นะคะอ่ะต่อมา R ก็จะกลายเป็นแบ่ง2 2นะคะ2 2อย่างนี้ นะคะอ่ะจบแล้วนะคะแบบนี้เนาะอ่ะทีนี้นะคะทีนี้มาดูต่อมาดูค่าความจริงกันการหาค่าความจริงนะคะ มาดูตัวอย่างแรกนะคะตัวอย่างแรกเราจะสร้างตารางค่าความจริงนักเรียนประพจน์ที่เขาให้มานะคะเป็นประพจน์ของนิเศษ Q ถ้าแล้วนิเศษ Q และ P ใช่ไหมนิเศษ Q ถ้าแล้วนิเศษ Q และ P นะคะอ่ะทีนี้ทำยังไงคะ อันดับแรกก่อนเราจะเห็นว่าจากประพจน์ประกอบที่เขาให้มาทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด2ตัวแปรคือมี P กับ Q เป็นหลัก นะคะ P กับ Q เป็นหลักไอ้นิเศษนั้นยังไม่สนใจนะสนใจแค่ตัวแปรเฉยมี P กับ Q 2ตัวแปรใช่ไหมคะดังนั้นเราก็มาเขียนเลย2ตัวแปรแปลว่ามีทั้งหมด4บรรทัดใช่ไหม4บรรทัดนะคะ4แถวเรียนก็เขียนมา P กับ Q นะคะอ่ะใส่ค่าความจริงเข้าไปได้เลยต่อมา ตัวอะไรที่จะต้องใช้บ้างเราจะต้องใช้นิเศษ P ถูกต้องไหมนิเศษ Q เข้ามานั้นเราก็เลยเพิ่มมา1ช่องเพิ่มช่องของนิเศษ Q ขึ้นมา1ช่องตรงนี้นะคะอ่ะทีนี้นิเศษ Q มันเกิดจากค่าความจริงที่เกิดจาก Q ก่อนหน้านี้ใช่ไหมโดยค่าความจริงตรงกันข้ามเราก็กลับมาดูที่ Q ธรรมดาดังนั้นเราจะได้ว่านิเศษ Q ของเราตัวแรกจะกลายเป็นเท็จนะคะต่อไปเป็นจริง แล้วก็เป็นเท็จแล้วก็เป็นจริงสลับกันไปนะคะอ่ะต่อมานะคะ เรามาหาค่าคำตอบข้างในวงเล็บของเราเป็นนิเสธ Q และ P นะคะนิเสธ Q และ P ดังนั้นทำยังไงต่อ อันดับแรกถ้าเกิดใครยังไม่คล่องนะคะนักเรียนถ้ายังไม่แน่ใจนะเราต้องเอานิเสธ Q ขึ้นมาก่อนใช่ไหมแถวเดียวกันนิเสธ Q แถวแรกมันเป็นเท็จนะคะและกับอะไรและกับจริงได้คำตอบมาเป็นเท็จนะคะเป็นเท็จอ่ะต่อมานะคะต่อมาจริงและจริงนะคะจริงและจริงได้จริง โอเคไหมคะอ่ะต่อมาเท็จ เท็จและเท็จเท็จและเท็จได้เท็จนะคะต่อมา จริงและเท็จนะคะจริงและเท็จได้เท็จนะคะอ่ะก็เป็นแบบนี้นะคะอ่ะต่อมาคราวนี้เราได้ค่าความจริงข้างในวงเล็บเล็กแล้วใช่ปะจากนั้นเราจะนำไอ้ตัวอะไรเอ่ยจะนำนิเสธ Q และในวงเล็บเนี่ยนะคะมาท่าแล้วกันนะคะอ่ะก็ได้มาสร้างมาอีกหนึ่งตารางเขียนหัวข้อตารางด้วยว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะคะนั้นนำมันมาท่าแล้วกันค่ะนิเสธ Q ของเรานะคะนิเสธ Q ของเราได้เป็นเท็จเนาะกลายเป็นเท็จนะคะเท็จเอาไปท่าแล้วกับเท็จนะคะเท็จท่าและเท็จได้จริง ต่อมานะคะ จริงถ้าแล้วจริงนะคะจริงถ้าแล้วจริงก็ได้จริงนะคะต่อไปเป็นเท็จถ้าแล้วเท็จนะคะก็ได้จริง สุดท้ายเป็นจริงถ้าแล้วเท็จนะคะได้ออกมาเป็นเท็จ อ่ะอันนี้คือค่าความจริงที่เราหามาได้ทั้งหมด4กรณีจากประพจน์ตรงนี้โดยการสร้างตารางค่าความจริงขึ้นมาโอเคไหม อ่ะจากตัวอย่างนี้มีใครมีข้อสงสัยมีไหมคะ มีป่ะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
โอเคดีมากค่ะอ่ะถ้างั้นนะคะมาดูต่อนะ อ่ะ ต่อนะคะจากตรงนี้นะคะไปดูตัวอย่างถัดมานะคะตัวอย่างถัดมา ตัวอย่างนี้ ตัวอย่างนี้เนี่ยเป็นการสร้างทั้งหมดอะไรเอ่ยทั้งหมด3ตัวแปรนะคะ3ตัวแปรของเรามีอะไรบ้างก็มี P ใช่ไหมอ่ะมี P 1ตัวแล้วใช่ป่ะมี Q ธรรมดานะคะแล้วก็มี R นะคะทีนี้เขาก็สังเกตดูก็แทน P Q R ไปก่อน P Q R เรารู้ค่าความจริงอยู่แล้วใช่ไหมโดยการทำการแบ่งครึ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 ่งกันไปเรื่อยๆนะคะทีนี้เราต้องใช้อะไรบ้างเราต้องใช้นิเสธ Q ใช่ปะเขาก็เลยเพิ่มนิเสธ Q ขึ้นมา1ช่องนะคะแล้วก็ไปหาค่าความจริงที่มันตรงกันข้ามกับ Q มานะคะได้ยังตารางช่องนี้นะคะ เนาะอ่ะต่อมานะคะ P ถ้าแล้วนิเสธ Q นะคะ P ถ้าแล้วนิเสธ Q ได้อะไร P ถ้าแล้วนิเสธ Q ได้อะไรนะคะก็เอา P ขึ้นต้นมาก่อนใช่ไหมแล้วจับมันไปถ้าแล้วกับนิเสธ Q นะคะเราก็จะได้เป็นตัวนี้นะคะเป็นตัวนี้เนาะอ่ะต่อมาต้องใช้วงเล็บหลังใช่ปะวงเล็บหลังต้องใช้อะไรต้องใช้นิเสธ P เราก็แทนนิเสธ P ขึ้นมาอีกหนึ่งช่องนะคะตรงนี้นะแล้วเราก็แทนข้อความจริงมานิเสธ P มาจากตรงไหนก็มาจาก P ธรรมดานะคะหามันมาก็ได้เป็นอันนี้สลับกันไป จากนั้นเราก็จะหา R เอาไปก็ต่อเมื่อนิเสธ P นะคะเราก็ดูเอา R ขึ้นต้นก่อนนะช่องของ R นะบรรทัดเดียวกันนะคะไปก็ต่อเมื่อนิเสธ P ก็ได้ค่าความจริงเป็นช่องนี้ นะคะเป็นช่องนี้ อ่ะ จากนั้นนะคะ จะเห็นว่าวงเล็บหลังเนี่ยมันมีเครื่องหมายนิเสธอยู่ข้างหน้าเนาะเนี่ยนิเสธตรงเนี้ยนะคะนั่นจะทำการเพิ่มนิเสธเข้าไปจากก้อนก้อนนี้นะคะก็จะได้ค่าความจริงดังที่ได้มา แบบนี้นะคะจากนั้นเราได้ค่าคำตอบของ2วงเล็บใหญ่ๆแล้วใช่ปะ2ตัวเชื่อมใหญ่ๆระหว่างตัวเชื่อมระหว่างหรือใช่ไหมอ่ะเราก็ทำไมคะจับมันมาหรือกัน อันแรกคือตรงไหนตรงนี้ นี่นะอีกอันนึงคือตรงไหนตรงนี้ จับมันมาหรือกันได้ค่าความจริงในตารางตรงนี้นะคะสังเกตดูเราจะมีเทสอยู่ตัวหนึ่งเนาะก็ประมาณนี้นะคะการสร้างตารางหาค่าความจริงนะคะ อ่ะโอเค โอเคเนาะ อ่ะทีนี้มีใครมีข้อสงสัยมีไหมคะ มีป่ะ โอเคถ้าไม่มีงั้นจะไปดูตัวอย่างมาฝึกหัด2ข้อแล้วก็การบ้าน2ข้อนะคะวันนี้ครั้งที่3นะอ่ะมาดูแบบฝึกหัดของเรากันนะคะแบบฝึกหัดของเราเขาบอกว่าให้เราสร้างตารางค่าความจริงของประพจน์นะคะของนิเสธ P ถ้าแล้ว Q นะคะนิเสธ P ถ้าแล้ว Q อ่ะโอเค เหมือนเดิมเนาะตารางให้มาเป็นว่างเปล่าใช่ไหมคะเราก็เติมก่อนเราต้องการใช้ตัวแปรทั้งหมดกี่ตัวแปร P กับ Q 2ตัวแปรใช่ไหมอ่ะเราก็แทนไปแทน P แทน Q ลงไปนะคะเริ่มจากอันแรกก่อนแทน P ลงไปนะคะกับ Q 2ตัวแปรแปลว่ามีทั้งหมด4บรรทัดถูกต้องไหม4บรรทัดก็แทนไปเป็นจริง จริง เท็จ เท็จนะคะอ่ะต่อมา Q Q เป็นจริง เท็จ จริงแล้วก็เท็จนะคะอ่ะทีนี้ยังไงต่อนักเรียนคราวนี้สังเกตดูเราต้องการใช้นิเสธ P ใช่ไหมเพิ่มนิเสธ P เข้าไป1ช่องนะคะอ่ะนิเสธ P ก็กลับไปดูที่ช่องของ P ค่าความจริงตรงข้ามกลายเป็นเท็จเท็จ จริงจริง นะคะเท็จจริงๆอ่ะจากนั้นเรามาหาทั้งหมดเลยทั้งหมดนี้มีอะไรบ้างทั้งหมดนี้คือเป็นนิเสธของ P เอาไปถ้าแล้วกับ Q นะคะนิเสธของ P เอาไปถ้าแล้วกับ Q อ่ะเอา P ขึ้นก่อนนะคะเอ้ยนิเสธ P ขึ้นก่อนนะนี่เอานิเสธ P ขึ้นก่อนเราไปหา Q นิเสธ P เป็นเท็จนะคะเท็จถ้าแล้วกับจริงได้จริงนะคะต่อมา เท็จถ้าแล้วเท็จนะคะได้จริง ต่อไปเป็นจริงถ้าแล้วจริงอ่ะจริงถ้าแล้วจริง ได้จริงเหมือนกันนะคะและสุดท้ายเป็นจริงถ้าแล้วเท็จนะคะได้เท็จ โอเคไหม นะคะดังอันนี้เนาะ อ่ะไม่ยากไม่ยากนะคะ อ่ะต่อ มานะคะ อีกหนึ่งข้อนะคะอีกหนึ่งข้อเป็นการสร้างตารางหาค่าความจริงค่ะของประพจน์ที่เขาให้มาเป็น2ประพจน์เนาะสังเกตดูประพจน์หน้าของเราเป็น P ก็ต่อเมื่อ Q และพจน์หลังคืออะไรเอ่ยนิเสธ P ก็ต่อเมื่อ Q นะคะนักเรียนจะสร้างอันไหนมาก่อนมาหลังก็ได้ลำดับไม่สำคัญนะคะลำดับไม่สำคัญหมายถึงว่าลำดับในการสร้างอ่ะไม่สำคัญแต่ว่าลำดับในวงเล็บอะสำคัญนะคะอ่ะทีนี้มาดูมี P กับ Q 2 ตัวเหมือนเดิมเนาะเราก็เพิ่ม P กับ Q เข้าไปนะคะอ่ะ P Q จริง จริง เท็จเท็จนะคะอ่ะ จริงเท็จ จริงเท็จ นะคะอ่ะโอเคทีนี้ขอหาวงเล็บแรกก่อนละกันน้องวงเล็บแรกเป็นอะไรเอ่ยเป็น P ก็ต่อเมื่อ Q นะคะอ่ะก็ต่อเมื่อลูกศรสองด้าน Q นะคะ P ก็ต่อเมื่อ Q ก็กลายเป็นจริงก็ต่อเมื่อจริงได้จริงจำได้ไหมจริงก็ต่อเมื่อเท็จได้เท็จนะคะต่อไปเท็จก็ต่อเมื่อจริงได้เท็จและสุดท้ายคือเท็จก็ต่อเมื่อเท็จได้จริง นะคะได้จริง จากนั้นนะคะทำไงต่อนักเรียนคราวนี้ไปหาวงเล็บหลังวงเล็บหลังเราจำเป็นต้องใช้อะไรใช้นิเสธ P ใช่ปะเรายังไม่มีนิเสธ P เลยเพิ่มนิเสธ P เข้าไปนะคะนิเสธ P เข้าไปนิเสธ P ก็ย้อนกลับมาดูที่ช่องของ P นะคะกลายเป็นเท็จ เท็จ จริง จริงนะคะอ่ะทีนี้หาค่ะเราก็มาดูเพิ่มอีกหนึ่งช่องนิเสธ P นิเสธ P ก็ต่อเมื่อ Q นะคะนิเสธ P ก็ต่อเมื่อ Q ดูนิเสธ P ก่อนนะดูช่องนี้ก่อนนะคะแล้วค่อยไปดูอะไรแล้วค่อยไปดู Q นะคะอ่ะเท็จก็ต่อเมื่อจริงได้เท็จนะคะเท็จต่อมาเท็จก็ต่อเมื่อเท็จได้จริง จริงก็ต่อเมื่อจริงได้จริงและสุดท้ายจริงก็ต่อเมื่อเท็จได้เท็จ โอเคไหมอันนี้เป็นค่าความจริงของตารางนี้นะคะอ่ะผ่านมา2ตารางนี้มีใครมีข้อสงสัยมีไหมเอ่ยกิจกาลเกตมีไหมคะ มีไหม
ไม่มีครับ
อือหือ ใครอีกวนัญชัย วนัญชัยมีข้อสงสัยไหมคะ มีเปล่า ยกมือยกมือคือสงสัยหรือไม่สงสัย ไม่มีครับเอาโอเคนะคะถ้าอย่างนั้นนะคะ ถ้างั้นจะแจกโจทย์2ข้อนะคะ แป๊บนึงนะ อ่ะโอเคนะคะทีนี้มาดูการบ้าน2ข้อนะคะวันนี้เดี๋ยวก็จะปล่อยแล้วเนาะ อ่ะมาค่ะ ข้อที่1นะคะ ให้สร้างตารางนะคะข้อที่1อ่ะข้อที่2อ่ะ2ข้อค่ะ โอเคไหมอ่ะโอเคนะคะถ้างั้นก็วันนี้ ไม่มีใครมีข้อคำถามเนาะนะคะก็เราเหลืออีกหนึ่งหัวข้อค่ะที่เชื่อตัดจบอีกหนึ่งข้อเป็นหัวข้อของการหาสัจจะนิรันดร์นะคะก็เดี๋ยวจะพูดกันในสัปดาห์หน้านะคะก็สัปดาห์หน้า เรามีกันวันพฤหัสศุกร์ใช่ไหม วันพฤหัสเราก็จะมีอีกหนึ่งหัวข้อคือสัจจะนิรันดร์แล้ววันศุกร์เราก็จะมี test อีกหนึ่ง test นะคะอ่ะโอเคนะคะ ไม่มีใครมีข้อสงสัยคำถามอะไรใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะส่งลิงก์ไปเหมือนเดิมนะคะส่งงานเช็คตลอดเวลานะคะอ่ะโอเคถ้างั้นไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ